พบกันอีกเช่นเคยเพื่อนๆฮะวันนี้ฮะเป็นอีกวันหนึงที่ฤกษ์งามยามดีมากๆฮะวันนี้ฮะเรากำลังเตรียมส่งมอบน้อง Alphard 40 นะฮะ ออปชั่นล้นออปชั่นเต็มราคาดีมากๆฮะเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหานะฮะตัว Alphard 40 อยู่ แจ้งเรามาได้เลยกลิ้งกลางมาได้เลยฮะอยากได้สีอะไรขอให้บอกออปชั่นล้นๆแบบนี้ฮะมีที่เราพร้อมรับรถกันได้เลย ที่สำคัญบริการจัดส่งถึงบ้าน หรือถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อแบบไฟแนนซ์ฮะเราบริการฮะตรวจบูโรออนไลน์ฮะรู้ผลทันที พร้อมรับรถกันได้เลยทีเดียวฮะวันนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วฮะเราเตรียมตัวไปส่งมอบที่จังหวัดลพบุรีนะฮะแล้วอีกสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวเราเตรียมไปพบกับลูกค้า VVIP ปลายทางที่จังหวัดลพบุรี เพื่อไปทำการพูดคุยฮะว่าทำไมลูกค้าถึงเลือก Alphard 40 ไปใช้งาน แล้วทำไมถึงไว้วางใจทีมงานของเราฮะในการดูแลในการส่งมอบน้อง Alphard สุดหล่อในครั้งนี้ครับณตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ที่บ้านลูกค้า VVIP ของเรานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฮะถ้ามีโอกาสนะฮะจะขอทำการสัมภาษณ์คุณลูกค้าครับว่าทำไมเนี่ยวันนี้ฮะถึงเลือกน้อง Alphard 40 นะฮะมาใช้งาน แล้วทำไมฮะถึงไว้วางใจฮะให้ทางเราเนี่ยดูแลฮะในการส่งมอบในวันนี้ ที่สำคัญฮะลูกค้ารายนี้ฮะเรียกว่าเป็นการตรวจบูโรออนไลน์ เนื่องจากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ทางร้านเราฮะยินดีฮะบริการตรวจบูโรออนไลน์ฮะรู้ผลทันทีนะฮะแล้วก็บริการรับรถกันได้เลย บริการดีๆแบบนี้ครับมีให้ที่เราลูกค้าอยากได้ฮะติดต่อเข้ามาได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกันฮะ เป็นไงฮะเมื่อสักครู่ฮะเราได้ดูความหล่อของน้องไปแล้วฮะมาดูชมอีกรอบหนึ่งชัดๆนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยบริการนะฮะส่งมอบเนี่ยโดยรถตู้สไลด์นะฮะแบบ VIP เลยเรียกได้ว่าฮะปกป้องนะฮะจากฝุ่นละอองนะฮะจากเศษหินต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างการเดินทางฮะ VIP แล้วก็พรีเมียมสุดๆเลย นะฮะเพื่อนคนไหนฮะที่กำลังมองหา Alphard 40 อยู่ ออปชั่นครบ ราคาดีๆฮะอยากได้สีอะไรฮะกลิ้งกลางมาคุยกันนะฮะเนี่ยเราฮะยินดีจัดหาแล้วก็บริการส่งมอบเพื่อนๆให้กับทุกคนเลยครับณตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับลูกค้าสาวแสนสวยของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นฮะขออนุญาตแสดงความยินดีกับลูกค้านะฮะแล้วเราทำการสัมภาษณ์สั้นๆนะฮะถึงความประทับใจกับทางร้านของเรานะครับพี่ยังครับขอบคุณมากเลยนะคร
คั
บ
่ะ
ขออนุญาตขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ยังครับขออนุญาตสอบถามพี่ยังสองข้อข้อแรกเลยฮะทำไมพี่ยังถึงวันนี้ถึงเลือกน้อง
ค่ะ
Alphard 40 คันนี้มาใช้งานในวันนี้ครับ
โอ้รอมานานค่ะแล้วก็ด้วยความสมรรถนะแล้วก็ความหรูหราของเขา
รอมานาน ครับ
ค่ะ
ชอบนะฮะในเรื่องของสมรรถนะอยู่แล้วใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ค่ะ จ้ะ
แล้วข้อนี้เนี่ยฮะสำคัญมากๆเลยทำไมถึงไว้วางใจทีมงานของทาง RJ Premium Car ในการดูแลในการส่งมอบรถในวันนี้ครับ
รู้จักโดยส่วนตัวแล้วก็เชื่อใจมั่นใจค่ะ
ครับ ครับผมด้วยความที่รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นพื้นฐานเนี่ยความมั่นใจมีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับพออยากได้รถใหม่ก็นึกถึงเลยทีมงานยกหูกิงกลาง
ใช่ค่ะ จ้ะรู้จักตั้งแต่รุ่นพ่อ
นะฮะแล้วก็ส่ง
พ่อน้องเขา
ครับผม โอเคได้ครับพี่อยากขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ